สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยค่ะ ให้เด็กๆหยิบวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ ตามภาพที่โชว์ขึ้นเลยค่ะ วิชาภาษาไทย เราจะไปฟังเพลงกอเอ๋ยกอไก่กันก่อนนะคะเด็กๆ ไปฟังกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ฌอเฌอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามารอง ธอมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิง ไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
โอเคค่ะ เมื่อฟังจบแล้วนะคะ ครูฟิล์มจะถามว่า พยัญชนะที่ครูฟิล์มวงกลม คือตัวอะไรนะคะเด็กๆ ตัวนี้ตัวอะไรคะ เรียกว่าขอไข่ ตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ คอควาย ต่อไป ตัวอะไรคะ ขอไข่ มาต่อค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆที่ครูฟิล์มวงกลม ตัวอะไรเอ่ย งองู ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ จอจาน ตัวนี้ล่ะคะ ชอช้าง ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย เรียกว่า ฉอชิง ตัวนี้ล่ะคะ เรียกว่า ซอโซ่ ซอโซ่เขียนแบบนี้นะ ซอโซ่นะคะเด็กๆ ต่อไป ต่อไปตัวอะไรคะ ถอฐาน ถอฐานเขียนแบบนี้นะ ถอฐานนะคะ ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย ยอผู้หญิง ต่อไปค่ะ มาดู ตัวอะไรนะ ตัวอะไรคะ ดอเด็ก ดอเด็กเขียนยังไงเอ่ย หัวเข้านะคะ ดอเด็ก ตัวนี้ล่ะคะ เรียกว่า ตอเต่านะคะ อันนี้ล่ะ หัวเข้าใน เรียกว่าถอถุง ตัวนี้จะเรียกว่าทอธงนะคะ มาดูต่อค่ะ อะไรนะ วงกลมอะไรอีกดีกว่า วงกลม ใช้สีอะไรดีคะเด็กๆ ใช้สีแดงแล้วกัน อันนี้ตัวอะไรคะ บอใบไม้ บอใบไม้เขียนยังไงคะ บอใบไม้ แบบนี้นะคะ บอใบไม้ ต่อไป พอพาน อันนี้พอพานนะคะ พอพานเขียนแบบนี้ วงกลม ขีดลงมา จรวดขึ้น จรวดลง จรวดขึ้นไปค่ะ ต่อไปมาดู วู้ เด็กๆจะตอบได้กันหรือเปล่า เอาเป็นสีเขียวแล้วกันค่ะ ครูฟิล์มวงกลมตัวอะไรคะ ยอยักษ์ ต่อไปค่ะ ครูฟิล์มวงกลมตัวอะไรเอ่ย ลอลิง ต่อไป ตัวอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มอม้า อันนี้เรียกว่ามอม้านะคะ ต่อไป สองตัวสุดท้ายเขาเรียกตัวอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ใครรู้บ้าง ยกมือขึ้น ตอบเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ฮอนกฮูก เก่งมากค่ะ อันนี้ล่ะคะ เรียกว่าออ่าง โอเคค่ะ ต่อไป ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะจับคู่กับภาพและพยัญชนะให้สัมพันธ์กันนะคะ ปอปลาเราจะโยงไปหาปอปลานะคะปลาตัวที่หนึ่งเราจะโยงไปหาปอปลาโยงไปเลย ต่อไป เต่าเต่าโยงไปไหนคะ เต่าโยงไปหาต่อเต่าเลยค่ะ โยงไปเลย ต่อไป ม้า รูปม้าค่ะเด็กๆ รูปม้าโยงไปไหน โยงไปเลยค่ะ รูปม้าโยงไปหามอม้า ต่อไปรูป ไก่ ไก่โยงไปไหนคะ ไก่โยงไปหากอไก่ โอเค ต่อไป ช้าง ช้างโยงไปไหน ช้างโยงไปหา ชอช้าง ควายล่ะคะ ควายโยงไปหา คอควายโยงไปเลยค่ะ เสร็จกันหรือยังคะ เสร็จกันหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เปิดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เปิดหน้าที่7นะคะ เปิดมาหน้าที่7 เด็กๆจะเจอ ให้เด็กๆวงล้อมพยัญชนะที่เหมือนกับพยัญชนะที่กำหนด มาดูกัน อันนี้เขากำหนดกอไก่มาให้ นี่กอไก่แบบนี้นะคะ กอไก่แบบนี้ให้เด็กๆวงกลม 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้ อันไหนที่มันเหมือนกอไก่บ้าง อันไหนที่มันเป็นกอไก่ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ วงกลมเลย ต่อไป อันนี้เขากำหนดทอทงมา เขากำหนดทอทงมา ให้เด็กๆวงกลมทอทงค่ะ หาดูซิตรงไหน ตัวไหนเหมือนทอทงบ้าง วงกลมเลย ต่อไป รอชดา เขากำหนดรอชดามา ไหนคะ รอชดาอยู่ไหน เด็กๆวงกลมเลย เด็กๆหาเจอหรือเปล่าคะ รอชดา ต่อไป ตอประตัก ตอประตักนะคะ ตัวนี้ ไหน ตัวไหนเหมือนกันบ้าง ตัวไหนเหมือนกัน ตัวไหนเหมือนกัน วงกลมเลยค่ะ ต่อไปรอเรือ รอเรือนะคะ วงกลมรอเรืออันไหน อันไหนเหมือนที่เขากำหนดมาคะ รอเรืออยู่ไหน วงกลมเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเก็บวิชาภาษาไทยลงไป แล้วเปิดหยิบวิชา เรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมาค่ะ เรียนรู้ตัวเด็กเปิดมาหน้าที่ 12 นะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 12 เปิดหรือยังเอ่ย เปิดมาแล้วนะคะ โอเค ให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 มองดูภาพพร้อมขีดเส้น ทับภาพที่ชอบที่สุดนะคะ อันนี้ตา ตามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ตามีไว้ทำอะไร ตามีไว้ มองนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆ แล้วหูล่ะคะ หูเอาไว้ทำอะไร หูเอาไว้ ฟังเสียง ส่วนจมูกค่ะ จมูกเอาไว้ทำอะไรคะ จมูกเอาไว้ ดมกลิ่นนะคะ โอเค ลิ้นล่ะ ลิ้น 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 ลิ้นเอาไว้ ชิมรส เอาไว้ชิมรสนะคะ เราจะได้รับรู้รสชาติอะไรบ้าง หวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด มีหลายอย่างเลย ต่อไป มือ มือเอาไว้ทำอะไรคะ สัมผัส ผิวหนัง ผิวหนังเพื่อให้รับรู้ความรู้สึกนะคะ เด็กๆชอบภาพไหนมากที่สุดคะ ให้เด็กๆขีดทับภาพนั้นเลย ครูฟิล์มชอบภาพ จมูก ดมกลิ่นมากค่ะ ครูฟิล์มขีดทับเลย เพราะว่าจมูกมีไว้ดมกลิ่นหอมๆ แล้วก็ครูฟิล์มชอบตา ครูฟิล์มชอบตาด้วย เพราะว่า ตาเอาไว้มองเห็นสิ่งต่างๆ ครูฟิล์มชอบหู หูเอาไว้ฟังเสียง ฟังเสียงนะคะ ต่อไป ครูฟิล์มชอบลิ้น แล้วก็ชอบผิวหนัง ครูฟิล์มชอบทั้งหมดเลย ทั้ง 5 อย่างเลย ประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างเลย ครูฟิล์มชอบมาก เพราะว่า มันมีความสำคัญทุกส่วนเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆล่ะคะ ชอบภาพไหนบ้าง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดไปหน้าที่ 13 หน้าที่ 13 ให้เด็กๆโยงเส้น ตามรอยปะเลยนะคะ ไปหาโทรศัพท์ ให้เด็กๆลากเส้น พาเด็กๆไปหา เสียงที่ตามหานะคะ ไปเลย ขีดตามเส้นปะไปเลยค่ะ พาเด็กๆไปหาเสียงตามที่ตามหากันค่ะ พาเด็กๆไปหาเสียงที่ตามหากันค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เมื่อขีดเส้นเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายภาพด้วยนะ ฟิล์มระบายภาพก่อน ระบายไปเลยค่ะ เด็กๆระบายไปเลยนะคะ โอเค ครูฟิล์มก็ระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆระบายเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ 14 ค่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ จมูกดมกลิ่น มาดูกันว่า กลิ่นไหนหอม กลิ่นไหนเหม็นนะคะ ภาพนี้นะเด็กๆ รูปนี้เด็กที่ยิ้มจะรับรู้ว่ามีกลิ่นหอม ส่วนเด็กที่หน้าอารมณ์ไม่ดี จะรับรู้กลิ่นเหม็นนะคะ เรามาดูกันค่ะ ภาพ ถ้าได้รับกลิ่นหอมให้เด็กๆระบายภาพเด็กที่ยิ้มนะคะ ถ้าเด็กๆรู้ว่ามันเป็นกลิ่นเหม็น ให้เด็กๆระบายภาพที่เด็กหน้าอารมณ์ไม่ดี โอเคนะคะ ให้เด็กๆระบายไก่ทอดมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นคะเด็กๆ ไก่ทอดมีกลิ่นหอมระบายไปเลยค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นคะ ดอกกุหลาบมีกลิ่น หอม ครูฟิล์มระบายลงไปเลย เปลี่ยนสีบ้าง เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน ต่อไปค่ะ ดอกมะลิมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นคะ มีกลิ่น หอม ระบายภาพที่เด็กยิ้ม ต่อไป น้ำปลา น้ำปลามีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นคะเด็กๆ ถ้าน้ำปลามีกลิ่น เหม็น ครูฟิล์มไม่ชอบ เอาเป็นสีแดง น้ำปลามีกลิ่นเหม็น ระบายน้ำปลา อุ๊ย ขอโทษค่ะ ระบายผิด ระบายหน้าที่ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ มีกลิ่นเหม็น โอเค ครูฟิล์มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มี2วิชา ก็คือวิชาภาษาไทยกับรอบรู้ตัวเด็กนะคะ กับวิชาเรียนรู้ตัวเด็กนะคะ วันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย